สวัสดีค่ะ rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ Pick a Card กันอีกครั้งในหัวข้อ ลักษณะคู่ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่แต่ละสำรับนี้จะบอกลักษณะคู่ชีวิตของคุณออกมาในลักษณะไหนบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3สำรับนะคะ สำรับที่1ค่ะ สำรับที่2และสุดท้ายนะคะ สำรับที่3ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่า ลักษณะคู่ชีวิตของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์ อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลย ยินดีรับฟังทุกความเห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เลือกไพ่สำรับหมายเลข1นี้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคำทำนายนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่สำรับที่1นี้จะบอกลักษณะคู่ชีวิตของคุณ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นคนยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเป็นคนลัคนาราศีไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแจ้งว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิต ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะคะ ที่สำคัญคลิปของเราเป็น timeless ค่ะ เข้ามาดูตอนไหนก็ได้ เพราะว่าไพ่จะมีอิทธิพล 1-3 เดือนนับจากวันที่เข้ามาดูได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาเลือกไพ่สำรับที่1นี้ก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว่าส่วนใหญ่จะเป็นชาวลัคนาราศีไหนเข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ อันนี้เป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใบแรกของ สำรับที่1นี้นะคะ The Lover มาเลยค่ะ พูดถึงคู่ชีวิต The Lover ก็มาเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับหมายเลขหนึ่งนี้ อันที่สองค่ะ สี่ดาบนะคะ ที่สาม The Sun ความสุขความสำเร็จมาแน่นะคะ กองหมายเลขหนึ่งนี้นะคะ ราชาถือดาบค่ะ ใบที่ห้าค่ะ หนึ่งเหรียญ สำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งนี้นะคะ มีใครจะ แต่งงานอะไรหรือเปล่า มีวางแผนอะไรหรือเปล่าอยู่นะคะโอ้ เดส สี่คทานะคะ ราชาถือเหรียญ แปดคทา เดี๋ยวเลี้ยงไพ่ดีๆนิดหนึ่งค่ะ และใบสุดท้าย อัศวินถือดาบนะคะ คนที่เข้ามาเลือกไพ่สำรับที่หนึ่งนี้นะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีเมถุนตุลกุมชัดนะคะ แล้วก็สิงห์ธนูเมษปนมาบ้างนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ชีวิตในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวต้องให้ทุกข์ใจหรือเสียใจอยู่บ้างนะคะ ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง เป็นช่วงที่เราหยุดนิ่งเพื่อคิดหาคำตอบเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ การที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะคะ แนะนำให้เพิ่มความรอบคอบเข้าไปในงานนั้นๆ หรือ โปรเจกต์นั้นๆนะคะ แล้วทุกอย่างจะออกมา ดีและประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับคนที่ เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ลักษณะของคู่ชีวิตของคุณ เขาเป็นคนยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เราดูที่ The Lover เลยค่ะ คุณจะได้พบกับคู่ชีวิตซึ่งเป็นคนที่ถูกใจนะคะ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่จะมามอบความรักที่สมหวัง ใน เรื่องของความสุข ความสำเร็จในเรื่องของการแต่งงาน บั้นปลายชีวิต เป็นคู่ชีวิตที่ มีความแน่วแน่ในเรื่องของความคิดนะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม มีความแข็งแกร่งนะคะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมาก และที่สำคัญเขาจะเป็นคนที่ถือความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลย เขาเป็นคนที่มีความเสียสละมากๆนะคะ สามารถเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อทำสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายนั้นให้สำเร็จ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีพลังอำนาจในตัวเองอย่างมากนะคะ และที่สำคัญเขาเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินนะคะ เขาเป็นคนที่มีตำแหน่ง เป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ แต่ข้อเสียของเขาลักษณะคู่ชีวิตของคุณก็คือเขาอาจจะเป็นคนไม่โรแมนติกไม่อ่อนโยนนะคะ แต่ข้อดีที่เด่นชัดของคู่ชีวิตคุณเลย เขาเป็นคนที่รักใครรักจริง เป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากนะคะ แล้วการที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณ เขา คิดจะลงหลักปักฐานจริงจังพัฒนาจนถึงขั้นแต่งงานนี่แหละค่ะ คือคู่ชีวิตของคุณนะคะ คู่ชีวิตของคุณมีโอกาสเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรนะคะ หรือเมถุนตุลกุมเข้าไปด้วยได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้ ลักษณะของคู่ชีวิตคุณนั้นเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินอำนาจนะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขความสำเร็จ ในชีวิตคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ สรุปเลยแล้วกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับหมายเลขหนึ่งนี้ คู่ชีวิตของคุณ ดี เลิศในทุกด้านนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จมีพร้อมทุกอย่างในชีวิตนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี และคนที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ เขา เป็นคนที่ มีความ มองการไกลนะคะ เป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้ว มีความสุขและมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนเลยนะคะ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งมากๆ ขอให้คุณได้พบเจอคู่ชีวิตดั่งไพ่ทำนายนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะ และจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังพบเจออะไร ขอให้คุณใช้ความ เข้มแข็ง ความกล้าหาญที่คุณมีอยู่ในตัวก้าวข้ามผ่าน สิ่งที่ทำให้คุณหยุดนิ่งนี้ไปได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ กองหมายเลข2นี้นะคะ หรือว่าสำรับหมายเลข2นี้ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่สำรับหมายเลข2นี้ จะบอกลักษณะคู่ชีวิตของคุณออกมาเป็นแนวทางไหนบ้าง เป็นคนลัคนาราศีไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่สำรับสองนี้นะคะ จะบอกลักษณะคู่ชีวิตของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์ อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลย ยินดีรับฟังทุกความเห็นนะคะ ที่สำคัญเลยคลิปของเรานะคะ เป็น timeless ค่ะ เข้ามาดูตอนไหนก็ได้ เพราะว่าไพ่ของเราจะมีอิทธิพล 1-3 เดือนนะคะ นับจากวันที่เข้ามาดูได้เลยค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ไพ่กองหมายเลข2นี้จะมีชาวลัคนาราศีไหนเข้ามาดูกันบ้างนะคะ และตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ใบแรกเลยค่ะ 7 เหรียญค่ะ The Hierophant ค่ะ 4 ดาบค่ะ The Fool ใบที่5นะคะ Justice ค่ะ คนกองนี้นะคะ กองหมายเลข2รอความจริง รอความยุติธรรมอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าคุณกำลังรอ คุณกำลังจะได้รับรู้ความจริงหรือได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ 10 ถ้วยค่ะ 3 ถ้วยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำชัดเจนมากนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ และใบสุดท้ายค่ะ 1 ถ้วย 1 ถ้วยก็ยังมาย้ำนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ และที่สำคัญจะมีชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรมาปนด้วยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองหมายเลข2นี้นะคะ จะเป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่มีจินตนาการที่สำคัญเป็นคนที่มีเซนส์มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จชอบความสะดวกสบายมั่นคงในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้เนาะชีวิตของคนที่เลือกกองหมายเลข2เนี่ยพลังงานไพ่นะคะ ขึ้นว่าช่วงนี้เหนื่อย ช่วงนี้เป็นเบื่อเบื่อนะคะ เป็นไม่อยากทำอะไรอยากอยู่เฉยๆอย่างนี้มากกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี้นะคะ แต่ก็ มองในอีกมุมหนึ่งก็คืออะไรที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปแล้วค่ะถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลกำไรผลผลิตนั้นแล้วนะคะหรือคุณคิดจะเริ่มต้นทำโครงการหรือโปรเจกต์หรืออะไรใหม่ๆนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เริ่มต้นได้ลงมือทำเป็นอย่างดีนะคะและที่สำคัญไม่ว่าคุณจะทำอะไรขอให้คุณเชื่อมั่นใน เซนส์ของตัวเองเพราะว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยช่วยเหลือคอย support เป็นอย่างดี อะไรที่คุณรอความจริงอยู่รอความยุติธรรมอยู่คุณจะได้รับนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันคู่ชีวิตสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี้จะเป็นคนยังไงกันบ้างนะคะ อ่ะ ดูนะคะที่ The Hierophant เลยค่ะคู่ชีวิตของคุณนะคะเป็นคนที่มีความรู้มากเป็นคนที่มีการศึกษาในระดับสูงนะคะเป็นคนที่เพียบพร้อมเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของการเงินการงาน แล้วก็ความรักและที่สำคัญ เขาจะเป็นคนที่นำความรักที่ดีความรักที่เหมาะสมมาให้กับคุณนะคะเป็นความรักที่คุณรอคอยแล้วพอคุณได้เจอกับเขาคุณก็จะรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันรอคอยนะคะเขาเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวข้องกับองค์กรขนาดใหญ่นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะเขาเป็นคนที่ชัดเจน ทำอะไรก็ตามเขาจะเป็นคนที่มีความชัดเจนมีความยุติธรรมในทุกเรื่องนะคะเขาเป็นคนที่รักครอบครัว ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะต้องทำให้ประสบความสำเร็จเป็นคนที่มีความพยายามเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นถ้าอะไรตั้งใจแล้วสิ่งนั้นจะต้องสำเร็จและประสบความ สำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้นะคะ และเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับหรือสั่งอะไรมาเนี่ยค่ะเขาเป็นคนที่มีอิสระในเรื่องของการใช้ชีวิตในการใช้ความคิดนะคะไม่ว่าเรื่องใดก็ตามไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบนะคะสำหรับ ลักษณะคู่ชีวิตของคุณบอกได้เลยว่าคู่ชีวิตของคุณนะคะ มีแนวโน้มเป็นชาวลัคนาราศี กรกฎมีนพิจิกสูงมากนะคะคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี้นะคะ สรุปเลยแล้วกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี้นะคะคู่ชีวิตของคนหนึ่งเลยเป็นคนที่มีความรู้ครบในทุกด้าน 2 ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่นะคะเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะและที่สำคัญเลยเขาเป็นคนที่รักครอบครัว ให้ความสำคัญในครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งเขาเป็นคนที่ ชอบอิสระไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบในชีวิตนะคะ แล้วที่สำคัญมีโอกาสที่คุณจะได้พบกับเขาใน งานเลี้ยงหรือการเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี้เอาละค่ะ สุดท้ายแล้วตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนๆที่เลือกกองหมายเลข2นี้จะเหนื่อยจะท้อขนาดไหนขอให้คุณก้าวเดินต่อไปในภายภาคหน้ามีความสุขความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะพวกคุณเก่งมากๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ rainniegypsychannel นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่สำรับหมายเลข3นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่สำรับหมายเลข3นี้จะมาบอกลักษณะคู่ชีวิตของคุณเป็นยังไงกันบ้างเขาเป็นชาวลัคนาราศีไหนตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคำทำนายในคลิปนี้นะคะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ไพ่ สำรับหมายเลข3นี้นะคะเขาจะบอกลักษณะคู่ชีวิตของคุณไปในแนวทางไหนบ้างเป็นคนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นไกด์ไลน์นะคะอย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลยค่ะยินดีรับฟังทุกความเห็นนะคะ และที่สำคัญเลยคลิปของเราเป็น timeless นะคะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้เพราะว่าไพ่ของเราจะมีอิทธิพล 1-3 เดือนนับจากวันที่เข้ามาดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองหมายเลข3นี้เป็นคนลัคนาราศีไหนบ้างตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างนะคะ พลังงานไพ่ตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะใบแรกนะคะ5ถ้วยค่ะ1ดาบ โอกาสมาถึงแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นี้ไม่ว่าสิ่งที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ไม่ว่างานจะหนักจะเหนื่อยขนาดไหนนะคะ โอกาสของการเริ่มต้นมาแล้วนะคะ The Emperor นะคะใบที่5ค่ะ2ดาบ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจกำลังเจอกับเหตุการณ์ที่ต้องเลือกระหว่าง เหตุการณ์2เหตุการณ์หรือคน2คนอะไรก็ตามนะคะขอให้ใช้สติ ในการเลือกในการตัดสินใจให้มากๆนะคะ แนะนำเลยอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ ใบที่7โอ้ช่วงนี้เพื่อนๆกองหมายเลข3นี้หนักหน่วงกันเลยในเรื่องของงานในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ระวังมีปากเสียงกับคนรอบข้างได้นะคะในช่วงนี้แต่สุดท้ายทุกอย่างจะพัฒนาไปในแนวโน้มที่ดีนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเลือกไพ่สำรับหมายเลข3นี้นะคะพลังงานชัดมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ธนูเมษนะคะแล้วก็มี กรกฎมีนพิจิกมาปนเมถุนประมาณนี้นะคะที่ เข้ามาเลือกกองหมายเลข3เนี่ยพลังงานของพวกคุณชัดมาก เนี่ยไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามขอให้คุณเชื่อในเซนส์ของตัวเองเพราะคุณเป็นคนมีเซนส์เป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนโยนนะคะช่วงนี้แนะนำสวดมนต์นะคะจะทำให้มีสติในการเลือกในการตัดสินใจและการตัดสินใจครั้งนี้จะประสบความสำเร็จมีแนวโน้มไปในทางบวกนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นี้ไม่ว่าคุณกำลังพบเจอกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความเหนื่อยความล้าอะไรอยู่ก็ตาม ขอแค่เพียงคุณ ลุกขึ้นแล้วก็กล้าที่จะ ปลดล็อกตัวเองออกจากความทุกข์และที่สำคัญเลยอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอนุญาตให้ตัวเองได้พบกับความรักที่ดีความสำเร็จนะคะแล้วสิ่งดีๆโอกาสเนี่ยค่ะ กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองติดกับดักของชีวิตนะคะนั่นก็คือความทุกข์นั่นเอง ถ้าเรา ปลดล็อกตัวเองได้เมื่อไหร่โอกาสดีๆความสุขความสำเร็จเนี่ยนะคะรอคุณอยู่อย่างแน่นอน โปรดใช้สติในการตัดสินใจสิ่งที่อยากจะบอกสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นี้ไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรอยู่ก็ตามนะคะจะมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู สำหรับคนที่เลือกกองหมายเลข3นี้พลังงานณปัจจุบันนี้จะมีประมาณนี้นะคะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ชีวิตของคุณกันบอกได้เลยว่าคู่ชีวิตของคุณนะคะจะมีอายุมากกว่าคุณ 7-10 ปีขึ้นไปนะคะเป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนที่มีความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินเขาอยู่ในตำแหน่งที่สูงและที่สำคัญมีแนวโน้มเป็น ทำงานในสายราชการนะคะเป็นถึงหัวหน้า เป็นถึง ระดับตัว top top big big ได้เลยนะคะสำหรับคู่ชีวิตของคุณ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพียบพร้อมขนาดนี้นะคะเขาจะมี ความมีอีโก้ในตัวเขาบ้างนะคะแต่เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงเป็นคนที่เข้ามามอบความสุข ความ รักที่ดีให้กับคุณและความรักครั้งนี้คู่ชีวิตของคุณเขาจะสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้เรื่อยๆเขาจะมีเรื่องมาให้คุณได้ เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเขานะคะ คู่ชีวิตของคุณคนนี้เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอย่างดี เป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ตามจะมีคนคอย support เป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าในเรื่องใดก็ตาม คู่ชีวิตของคุณนะคะ มีแนวโน้มเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนี่ชัดมากนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นี้นะคะ แต่เขานะคะด้วยความที่เขามีครบทุกอย่าง ถ้าไม่ใช่สายราชการเขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีขนาดใหญ่มีลูกน้องเยอะมีเป็นแบบ โรงงานที่มีลูกน้องมากกว่า10 คนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเจ้าของกิจการที่จะต้องบริหารอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเขาเป็นคนที่เด็ดขาดมากๆไม่ว่าจะทำอะไรเขาจะเป็นคนที่ เฉียบแหลมเป็นคนที่มีความฉลาดในการคิดในการพูดอยู่เสมอนะคะสำหรับ คู่ชีวิตของกองหมายเลข3นี้เอาละค่ะ สรุปเลยแล้วกันสำหรับคู่ชีวิตของเพื่อนๆที่เลือกไพ่สำรับหมายเลข3นี้ 1 เป็นคนที่มีความมั่นคงในทุกด้านแล้วจริงๆนะคะ 2 เขาเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดและที่สำคัญเลยเขามีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาหรือต่างวัฒนธรรมกับคุณก็ได้นะคะลักษณะของคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นี้ และก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่มีจิตใจดีมากชอบช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูกับผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลยสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับหมายเลข3นี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นี้ไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอเนี่ยมันจะหนักมันจะเหนื่อยขนาดไหนก็ตามแต่เชื่อเถอะค่ะถ้าทุกอย่างคุณ ดำเนินชีวิตด้วยสติ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและความสุขความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินรอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะไปละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ